จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดิน พุทธศักราช 2554 ถึง 2557 ขึ้นเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานและพัฒนาองค์กรตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดังกล่าว ให้เกิดผลสัมฤทธิ์นอกจากข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินโดยตรงแล้ว จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร นักวิชาการ และประชาชน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจึงได้จัดให้มีการประชุมเชิงวิชาการขึ้น โดยเชิญผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ มารับทราบในเรื่องยุทธศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดิน รวมทั้งร่วมแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ในเรื่องดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมดังนี้ 1. เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ได้รับทราบและมีความเข้าใจในยุทธศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดิน และเป็นกำลังสำคัญในการนำยุทธศาสตร์ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดสำเร็จผล 2. เพื่อให้รัฐสภา รัฐบาล และสาธารณชนได้รับทราบถึงทิศทางและเป้าหมาย การดำเนินงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ในการที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างมืออาชีพบนพื้นฐานของความซื่อตรง สุจริต โปร่งใส ยุติธรรม รวมทั้งการยกระดับความรับผิดชอบต่อประชาชน 3